สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ มาเรียนรู้กันนะคะ หน้าเพจป้อมชวนปลูกนะ วันนี้5หัวข้อที่เราคุยค้างไว้กันเมื่อวานนะคะ เกี่ยวกับเรื่องบอนสีโดยเฉพาะเลยเพราะว่าตอนนี้เรามีทั้ง คนที่ติดตามใหม่แล้วก็คนที่ติดตามเดิมอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ในเรื่องของแต่ละหัวข้อที่เกี่ยวกับบอนสีกันนะ ถ้ามันไม่เปิดใบจะทำยังไง อย่างแรกเลย ถ้าไม่เปิดใบ ไม่เปิดใบ ไม่เปิดใบไม่พอนะ พอรื้อรากดูแล้วก็ไม่มีรากด้วย ไม่มีราก เช็คดูนิดนึงนะคะ ว่าหัวฝ่อไหม หัวมันฝ่อหรือเปล่า หัวมันเน่าไหม ถ้าหัวยังดีอยู่ หัวไม่ฝ่อ หัวไม่เน่า แล้วตัวจอมนะคะ แล้วตัวจอมเนี่ยดูทรงแล้วมันไม่น่าจะเปิดยอดหรือไม่ได้อยากให้มันเปิดยอดเลย รู้ไหมว่าต้องทำยังไง รู้ไหมคะ เอามันออกมาล้างแล้วพักหัวมันทิ้งไว้โลด โอเคไหมคะ ต่อจะให้เป็นหน้าร้อนหน้าฝนก็แล้วแต่พักมันไว้ก่อน มันไม่เปิดใบใช่ไหม เอามันขึ้นมาจากดินนะ พักไปเลยตอนนั้นพี่เจี๊ยบบอกอะไรพวกเรารู้ป่ะ พี่เจี๊ยบกลัว พี่เจี๊ยบกลัวว่ามันจะตายไหมล่ะครู มันจะตายไหมล่ะ บอกมันไม่ตายพี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบเอามันขึ้นมาเลย มันไม่ตาย มันคือไม้หัว ทุกอย่างกระบวนการมันคือเหมือนหัวเผือกหัวมันเลย เอามันขึ้นมา เอามันขึ้นมาพักข้างบน1 อาทิตย์1 เดือนก็ได้ แล้วก็ไม่ต้องไปรดน้ำมันไม่ต้องไปอะไรใดๆ ไม่ต้อง เอามาพักก่อน ให้มันพักแป๊บหนึ่ง พักนานขนาดไหนคะคุณป้อมกลัวมันตายค่ะ เชื่อเปล่าว่าป้อมพักประมาณครึ่งปีมันก็ไม่ตาย อันนี้มันเกิดจากความบังเอิญ มันเกิดจากความบังเอิญของป้อมมา มันเกิดจากความบังเอิญ ป้อมไม่ได้ตั้งใจ ป้อมไม่รู้ว่ามันอยู่ในตะกร้า แต่มันเป็นล็อตที่ป้อมสั่งตั้งแต่ประมาณตุลาพฤศจิกา นึกออกปะแล้วป้อมแม่ป้อมเพิ่งมาปลูกตอนมีนานี่เอง นึกออกไหมมันคือหัวเดิม คือมันคือความบังเอิญ ความรู้เกิดจากการลงมือทำและความบังเอิญ <laughs> บังเอิญ มันไม่ตาย แล้วพอมันขึ้นมาปั๊บ โอ้โห ยอดใหญ่มาก ยอดเวอร์มาก ยอดพุ่งมาก รากออกไว เพราะอะไรรู้ป่ะ มันพักไปนานแล้ว มันกลัวตาย มันกลัวตาย มันก็เลยรีบเปิดใบใหม่มา แล้วจะบอกเลยว่าเทคนิคนี้สามารถใช้กับกรณีที่คุณอยากจะให้หัวใหญ่ๆอ่ะมันพักแล้วมันจะได้ดอก มันจะได้ดอกด้วย เป็น2กรณีที่เกิดจากความบังเอิญและลงมือทำของป้อมชวนปลูกเอง คือมันเยอะไงปลูกไม่หมด แล้วมันเหลืออยู่ในตะกร้าอีกตะกร้าหนึ่งซึ่งเราก็ซ้อนตะกร้าไว้เราคิดว่าเราเอามาปลูกหมดแล้วที่ไหนได้ไอตัวหัวใหญ่ที่เราแยกเอาไว้ต่างหากหัวนี้พิเศษมันคือชมพูอันดามันหัวใหญ่ ฉันจะได้ฟอร์มกอฉันขอพักเอาไว้ตรงนี้ก่อนพอดีวันนั้นกระถางไม่พอความบังเอิญของประมาณช่วงปลายปีที่แล้วตุลาพฤศจิกาเนี่ยล็อตนั้นเนี่ยสั่งมาเป็นหลายพันหัวมากแล้วก็คือ แยกงานดีเก็บไว้ก็คือหัวใหญ่เพราะเรากะว่าเราจะทำพุ่มทำกอหรืออยากให้มันติดดอกอะไรพวกเนี้ย ประมาณนั้นนะคะ คุณสุขิตาบอกว่ามีหัวฮกหลงอยู่ 5-6 หัวเป็นแบบที่พูดเลยค่ะพักหัวไว้ก่อน เดี๋ยวเปิดยอดไวจริงนะแม่บอกว่านี่คือความรู้ใหม่ใช่เพราะว่าป้อมบอกในกลุ่มแล้วในกลุ่มทุกคนเขารู้หมดแล้วว่าอ๋อเทคนิคมันคือต้องทำประมาณนี้แต่ข้อนี้ขอมาแชร์ให้ทุกคนเลยว่าถ้ามันไม่เปิดใบไม่มีราก พักหัวเขาก่อน เอาขึ้นมาพักหัว วางไว้ในบริเวณที่โปร่งโล่งนะคะอากาศถ่ายเทสะดวกไม่ได้อึนไม่ได้ชื้นนะคะไม่ได้อับไม่ได้ชื้นนะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าตัวตะกร้าที่ป้อมเก็บหัวบอนสีเอาไว้อะมันคือตะกร้าเปล่าๆซึ่งตะกร้าด้านล่างเนี่ย ป้อมจะลองหนังสือพิมพ์กระดาษหนังสือพิมพ์ข้างล่างแล้วป้อมก็จะวางหัวบอนสีเอาไว้เมื่อก่อนเนี่ยเรารู้จักกันตั้งแต่ตอนที่ป้อมสั่งให้น้องป้อมไปเหมาหัวมาขายนึกออกไหมคะตั้งแต่ตอนเราเจอมือใหม่หัดปลูกอะ เราเจอกันตอนที่ป้อมหัดไลฟ์สดคือมือใหม่หัดปลูกฉะนั้นก็คือจะรู้ แต่อย่าลืมที่วางอาจารย์ขยี้ตัวเองอีกแล้ว <laughs> พ่อจะขยี้ตัวเองอย่างนี้ไม่ได้นะพ่อ <laughs> ดูดีๆมันเหมือนลูกข่างเลยใช่ค่ะใช่มันเหมือนลูกข่างเลยนะถ้าไม่เปิดยอดอะไรมาลากไม่ออกพักหัวเลยนะคะประมาณสัก1 อาทิตย์ขึ้นไป ก็ลองดูนะคะแต่ว่าทางเนี้ยพักหัวประมาณ 5-6 เดือนเอากลับมาปลูกมันก็ไม่ตายนะมันไม่เป็นไรนะคะโอเคนะคะในหัวข้อแรกคือไม่เปิดใบสำหรับบอนสีนะให้เป็นไอเดียนะคะเอาไปใช้ในเรื่องของการพักหัวไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยปลูกพักหัวประมาณไหนอะแล้วแต่ดูสภาพเลยนะคะว่าจังหวะที่เราพักหัวไปแล้วอะค่ะเขามีการที่ ปลาย จอมเขาอะนูนขึ้นไหมเขี้ยวเขานูนขึ้นหรือเปล่าแล้วก็มีจังหวะที่รากอะกำลังจะกระตือรือร้นออกมาไหมนะคะสังเกตดูสักอาทิตย์2 อาทิตย์1 เดือนหรือจะ3 เดือน4 เดือน5 เดือนแล้วแต่ทุกคนเลยค่ะมันปลูกได้ไม่ตาย ถ้าเขาไม่ออกรากก็คือเอาเขาขึ้นมาพักหัวแล้วเดี๋ยวค่อยเปิดใหม่ตำราโบราณเก่าๆนะป้อมบอกเลย หน้าหนาวเขาถอนออกมาพักหัวหมดเลย เขาพักหัวกันประมาณ3 เดือน4 เดือนแล้วเขาค่อยปลูก ของป้อมนี่คือความบังเอิญไป6 เดือนแล้วมันยังไม่ตาย ในตำราเนี่ยคือ 3-4 เดือน คือพักหน้าหนาวนั่นแหละพอหน้าหนาวมันมาแล้วบอนสีมันเริ่มทิ้งใบเนี่ยก็จะถอนรื้อออกมาเก็บหัวเลยเนาะเก็บหัวเสร็จแล้วเนี่ยว่าพอเริ่มร้อนเข้าฝนแล้วเนี่ยก็ถึงเอามาปลูกกันอีกทีหนึ่ง